น่าจะขึ้นนะครับตัวนี้
ครับ ปลากินแล้วครับ บึงสำราญครับ <laughs> เอามาดูครับว่าปลาอะไรนะครับ รอชมครับ
จะสว่าง วิ่งเข้าครับ
วิ่งเข้าหาแล้วครับ อยากขึ้นฝั่งแล้วครับ มาคู่กันเลยครับ คันนี้ก็มาครับ ดึงแล้วเงียบ ดึงแล้วเงียบ อีกคันหนึ่งก็ดึงนะครับ ปลาเริ่มเข้าแล้วครับ ดึงแล้วเงียบครับ สวิงอยู่นี่ มาแล้วครับ มาแล้วครับ มุดแล้วครับ
ใช่สวายครับ สวายจิ๋ว
ใหญ่พอได้ครับ
อันนี้ลูกสวาย
ผ่านสงครามมาเหงือกแดงเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ ครับ
น้ำมันไข่ วาย
อันนี้ลูกปลาครับ
ลูกปลา
เดี๋ยวให้ไปตามตัวโตๆมาครับ